คำเตือนจากกระทรวงมหาดไทย สถิติประชากรชาย ผู้ชาย100 คน เป็นเกย์30 คน เป็นสามีของเกย์20 คน มีเมียแล้ว20 คน อยู่ในคุก10 คน มุ่งสู่นิพพาน5 คน หน้าตาอุบาทมากๆ5 คน ไร้สมรรถนภาพทางเพศ5 คน เป็นเอดส์3 คน เฮ้ยใกล้จะหมดแล้ว และ อยู่ในโรงพยาบาลบ้า1 คน เฮ้ย จากสถิติดังกล่าวผู้ชาย100 คนจะเหลือที่สามารถใช้การได้จริงเพียง1 คนเท่านั้น ผู้ชายมีน้อยโปรด ใช้สอยอย่างประหยัด และโปรดแบ่งปันกันใช้นะ เฮ้ยคิดแล้วเศร้า Oh, thank you.